สบายดีหลวงพระบางตอนนี้เฮาสิเดินทางสิย่างไปเลาะชมมีอย่างก่อตลาดกลางคืนเด้อสักครู่เป็นบ่สักครู่
แม่นแต่ว่าตอน
แล้วก็ ได้ยินเสียงเพลงบน
เสียงดังแฮง
มีเสียงเพลงแล้วมีเสียงค่อนข้างรบกวนแล้วขอเพียงก็ไปว่าค่อย เอฟ ซี เบิ่งไปว่าบรรยากาศเอาเนาะ บางที่ก็เสียงอาจจะบ่ค่อยดี อย่างช้าๆแล้วก็ชัดๆ
<laughs> เราจะไปช้อปปิ้งกัน
ตลาดกลางคืนเราสิไปช้อปปิ้งแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็สิไป แม่ยังก็ไปตลาดมืดกินอาหารกันเนาะ
แม่นเราจะไปลองอาหารหลวงพระบาง
ไป เบิ่งไปไปเพื่อน ไปยังไปที่ซื้อยัง
ซื้อเครื่อง
<laughs> ช้อปปิ้ง เป็นอัน ไม่ยังก็ เคยมาเคยเดินเคยมาเดินตลาดตัวนี้ประมาณเมื่อสองปีที่แล้ว ถือว่าไปว่าผ่านไปไวพอสมควร มีอันไม่อย่างก็โควิดเข้ามาแล้วบ่ได้มาเลยอันนี้จะเป็นแบบว่าในในรอบหลายปีเลยที่เขาลงมายังล่วงพระบาง แล้วก็จะเป็นแพรแบบว่าแพรลวดลาย สไตล์หลวงพระบางเลย ว่าวไปพร้อมมีมีอย่างรีวิวมีอย่างไปพร้อม
มีกระเป๋ามีเสื้อผ้าอีหยังหลายๆอย่าง
อันนี้ข้างๆพระราชวังเด้อพระราชวังเก่าอยู่พระราชวังพี่ๆเนาะเดี๋ยวมืออื่นเราสิเข้ามารีวิวกันเนาะทุกคนเนาะ
โอเค
อืม
บ่ว่าสิเอาอันอีหยังมันหลายโพด
มีเสื้องาม
เลือกบ่เป็น
นี่ เห็นแล้วเสื้อ
อันนี้วะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโละโละกันเราไปซื้อ
เอาเสื้อสีขาวอันมีตัวตั้งนี่
โอเคไปแป๊บนึงแป๊บนึงกลับมาเลย
เดี๋ยวเอาเนาะ คนคนหลายแฮง
อันนี้บ่หลาย ย้อนโควิดเนาะ บ่มีแบบว่าสาวต่างชาติเข้ามาหลายอะนะ ถ้าคือแบบว่า ประมาณปีสองปีก่อนหน้านี้โอ้โธ่ คนแออัดเลย โอ้เสื้องาม เสื้อเสื้อ ถ้าเกิดเหยียบโม่มาเด้
เหรอ
<laughs>
เอาจิ
ก็หัง
น่าอยู่มาก
หืม ตอนนี้เราเดินทางสุดมาแล้วสุดฟังนี่แล้ว ต่อไปก็คือ แม่งก็
สิเลาะซื้อเครื่องแล้ว
ช้อปปิ้งเลยเนาะ มันคล้ายคือกันหมด ลวดลาย สไตล์หลวงพระบางโอ้เสื้อ บ่แม่นเสื้อวินเทจวะนี่ บ่แม่น นี่หลายคนที่สงสัยว่าหลวงพระบางมาจากไสเนาะคำว่าหลวงพระบางเรามาจากตัวนี้เนาะ โอ้ยตัวนี้อยู่ข้างในเนาะพระเนาะจะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ เป็นคูบ้านคูเมืองของชาวลาวเลยเนาะ อยู่ในนี่แหละนี่คือหอพระบางเด้อ ได้ซื้อมาจากตัวนี้แหละเนาะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่เอามาจากกัมพูเชียในสมัย พระเจ้าอนุวงศ์เออพระเจ้าอนุวงศ์เจ้าฟ้างมเนาะ เอามาประทับอยู่นี่ ย้อนนี้จึงเอามาได้เพราะว่า เมียของเจ้าฟ้างมเป็นเป็นว่าลูกของเจ้าชีวิตกัมพูเชียในสมัยก่อนเนาะ ก็เรียกว่าเอามาอัญเชิญมา ประทับอยู่นี่เมื่อหลายร้อยปี เนาะหลายร้อยปีเลยแหละ ตอนนี้อยู่ในนี่แหละทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงรายละเอียดให้ทุกคนได้เบิ่งกัน คือหาอยู่คือเด้อ ญี่ปุ่นตัวแต่เมียเยอะเยอะเลย ไงแต่ญี่ปุ่นตัวเนี้ย
<laughs> ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
มีได้สองคนเขาบอกภาษาญี่ปุ่น เขาคิดว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
มาหลวงพระบางนี่นะ
มาก็ละฮะ อันจะคือเด้อ ญี่ปุ่นตัวเงี้ยลาละ
<laughs> อีซิวส่งส่ง ส่ง
จะเป็นลวดลายสไตล์หลวงพระบางที่จริงแล้วจะเป็นลวดลายของอินเดีย
ตัวใดสิงามตัวใดงามกว่า ซื้อไปตอนนี้แม่เลย
แต่ตอนนี้แม่
อีแม่อาคาน้อย
ตอนนี้แม่ฉันด้วย
แล้วก็อีแม่คอย
<laughs>
สองอัน แล้วนุ่งเองอีก <laughs> สไตล์คนสาว
โอ้คืออยู่เมืองเด้ อายุงามพุ่งมา
อายุ นี่นุ่งสบาย
ลองซอกเบิ่ง มีมีมีตัวเบอร์เบอร์น้อยนี่กว่าบ่
มีมี ทำลาไส้ก็ได้
เออ
มีตั้งแต่เบอร์ S
อันนี้อันนี้อันนี้ของไอ้เบิ่งลองลองตีเบิ่งดู
เบอร์เอ็ม ได้นี่ไอเข้าบ่ล่ะ
อาจจะเข้าอยู่
เจ้าของเขาเคยเฮ็ด European size ก็มันจะต่างจาก Asian size
อืม เอาพื้นนี้แหละ เอาพื้นหนึ่งแล้วก็ เบิ่งก่อน มันเป็นน้อย อ๋อน้อย ได้ละคืนเดียวพอละ
แล้วมีไซส์อยู่พี่เจ้าเดี๋ยวมักดีไซน์ได้เราจะเอาไซส์ให้ สมมติว่าไอ้มักดีไซน์นี้เราจะเอาไซส์ให้ไซส์ S บ่ M บ่ L บ่
ตัวนี้แหละใหญ่
ตัวนี้ไอ้นุ่งได้มันบ่
ๆบ่รู้ว่าไอ้นุ่งได้บ่
แปดสิบพัน แปดสิบพันกีบเด้อ
แต่ว่าน้องนุ่งได้
ไอ้นุ่งได้
เอาเบอร์ M นี่แหละ
เอาเป็นเอาเป็นคู่บ่
โดย
น้องซิน
เอาเบอร์ M
เอาอีกผืนหนึ่ง
ไอ้คือหนึ่ง
เอาเบอร์ L ไหม
เอาอีกเบอร์ L ก็ได้ลองเบิ่งเอาเบอร์ L มาเบิ่ง
เอาเบอร์ L บ่
เอาเบอร์ L เพราะว่านี่มันน้อยเด้
โอเค
พอดีฮักโตได้ไอ้
หืม
คันไอ้นุ่งนี่พอดีฮักโตนะ
โอ้ นี่ปะ
อืม เอาเบอร์ L
ลองมือ
ตัวอีสิใส่หยังบ่รู้บ่รู้
โอ้ใหญ่เกินพอ มึงปีนมามึงปีนมา
ลองลองนุ่งติ
ปีนมามึง
ลองนุ่งเบิ่ง
เอา
ลองซุปเบิ่งได้
ซุปเบิ่งได้บ่
ได้ได้
ลองลองเบิ่ง
อืม
เจ้าเจ้าเอาตัวนี้บ่
เออ
เบอร์ M อ่ะน้องสิเอาเบอร์ M อ่ะ
อืม
จะมักแบบใส่แบบสบายสบายแล้วหรือว่า
แม่น
อ๋อได้อยู่
พอค่อยมีเบอร์ตัวตัวที่ว่าพอดีเจ้า
โอ้พอดีเลยพอดีเลยนี่เลย อืมพอดี
เอาบ่
ได้
เอาบ่ตัวนี้
อืมเอาตัวนี้
เอาตัวนี้เนาะ อืม
น้องเอาตัวนี้พอดี
อืม
一起吧的研究的，你看，你看一起吧，你看你看这些国际，对吧？ <laughs> แสนหก
แต่ว่าผืนหนึ่งแปดสิบพันกีบ
สองผืน ผืนเป็นที่มันเก็บ
สองผืนก็แสนหก
โอเค ใจคู่ใจ อืม
มีแบงค์สิบบ่ มีแบงค์สาม เจ้าหกสิบ
หลังจากเดินไปเดินมา
ชบไปชบมา
ชั่วโมงหนึ่ง สิหมดประมาณเท่าไหร่
โอ้โหหลาย หลายอยู่เด้
อ๋อถ้าอะไรเป็นตีเป็นเงินบาท บ่บ่ฮอดพัน
บ่ฮอด
บ่ฮอดพันเถอะ
ฮอดติ
ยังยัง <laughs> ยังบ่ฮอดพันเถอะ
นี่นี่นี่บอบอละบอละ บอละ ไม่ใช่ มันมีอีกร้านหนึ่ง
เออเออเออ เขาแบบว่าลิ้นดนตรีแบบว่าเออเพลงแบบว่าเก่าๆนะเนาะ
อืม
เพลงลาวเก่าๆเดี๋ยวเป็นนางกินบอกกินบ่ได้บ่ไหวแล้วนะจะเป็นเลาะเบิ้งแล้ว
เราบอกว่ามีแนวแซ่บบ่อยากกินแนวเย็นๆล่ะ
<laughs> เขาลิ้นดนตรีสดเด้อตลาดกลางคืนเด้อตลาดมืดตลาดมืดกินอาหารล้วนๆเดี๋ยวเต้นผู้ไปสักครู่ก่อนแต่จับแม่โบอืมน้ำมะพร้าว
สดสด
อืมจืดเว้ยอ่ะโบดูมั้ยจับตาเลยตอนนี้คือเราแวะกินน้ำมะพร้าวหน่อยนึงแล้วก็ก็สิกลับไปพักผ่อนเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเราสิแบบว่าสิสิไปท่องเที่ยวแบบว่าเต็มที่เนาะ
สิเที่ยวเต็มที่
สิพักเราสิอยู่พี่สองสิพักสองคืนนะทุกคนเนาะแล้วก็มื้อตอนเช้าตอนเช้าๆประมาณเก้าโมงเราก็สิขี่รถไฟกลับไปยังอุดมไซเนาะฮอดอุดมไซแล้วก็ก็สิกลับไปที่จริงเรามางานแต่งของหมู่นะหมู่ค่อยเนาะวันที่หกอ่าสิได้ไปงานแต่งสิได้ไปช่วยเวียกเนาะอยู่บ้านพุ่นแหละบ้านเก่าพี่อุดมไซพี่เนาะโอเคตอนนี้กินน้ำปั่นบ่เป็นน้ำปั่น
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ซื้อจอกเดียวก็ได้แล้ววะ
น่าจืดสุด <laughs> นี่ไหมนี่มา
อันไหน
เธอคือเพิ่มมาเบียร์นี่แล้วก็เบียร์เออเธอก็เบียร์เออเธอก็เบียร์อืม
โน่เลย
อืมอืม
น้ำมันคนตัวไหนล่ะ
nó bia nó bia ngã thana jom
คนตัวเหรอ
ừ ngã đi ngã từ từ đi tao hỏi hát tao học đi.